ทำเหมือนมีกับข้าวหลายอย่างเนาะ มีแค่ส้มตำกับต้มไก่ซื่อๆกับสีเหลือง แต่ถ้า ตอนนี้หิวอย่าง แซ่บบ้าเธอ แซ่บบ้า
ครับ
นี่แห้งละ ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียสวัสดีครับ
ผมว่าสวัสดีจ้า
พี่น้องมื้อนี้ได้ส้มตำอีกแล้วส้มตำปลาร้านัวๆนะพี่น้องแล้วก็ปลากิโกะ ต้มไก่ได้ต้มไก่ต้มยำไก่ใส่ชุด เครื่องต้มยำแบบสดๆนะเพราะว่าเมื่อวานไปซื้อมาแล้ว เขางานเช้ามื้อนี้พี่น้อง8 โมงเช้าบ่ได้กินข้าวเช้าเด้อบ่ายโมงกลับมาพักเนี่ยทำกับข้าวเสร็จแล้วก็บ่าย2 โมง หิวข้าวสั่นใส่อยู่นี่ทูนให้กันอยู่นี่ ทูนมันหล่น เสือมันไปหิวข้าว สั่นใส่กันเยอะ มาแซ่บๆกันพี่น้องคำแรกเลย ส้มตำอร่อยอ่ะ
จะกินอะไรดีกินส้มตำอาจ้าแซ่บๆน้ำแข็งจ้า ส้มตำก็ กินอะไรดื้อ
ทำเหมือนมีกับข้าวหลายอย่างเนาะ มีแค่ส้มตำกับต้มไก่ซื่อๆกับสีเหลือง กินเลยดีประสานบา
แซ่บ
แซ่บๆ ต้มน้ำต้มไก่ ต้มไก่ก็อร่อย
เผ็ด
สีสันขึ้นมาครับพี่น้อง สีน้ำปลาร้าเอามาให้ยังอีแบบพริกนี่
ฉันหักอยู่
คลิปที่แล้วก็ให้มาอีกแล้ว คลิปนี้ก็ให้มาอีก เป็นยังมากไม่กับพริกทันบ่เนี่ย มันก็ใส่ซื่อๆนี่ล่ะพริก ให้มันมีความเผ็ด
ฉันหักสุดแล้ว
ก็หักแบบ รุนแรงโพดแล้วเว้ย ร้อนแรงเลยหักแบบนี้ กูยังเสียเวลากินข้าวอยู่ หิวหิวนี่ สั่ง
ข้าวจานเกาะ
ผักสาหร่ายกินกับส้มตำก็อร่อยนะ
บักผักนี่มันเกะกะเถอะ
นะ
ตัก ต้มยำซะหน่อย มองไม่เห็นต้มยำ อืม
จับ เรียบไก่หน่อยนะ
อืม แซ่บแท้ ต้มยำไก่หัวล้นเนี่ย
มันไม่หิวเขาดิ หิวเขาก็หิวอยู่เนาะ แต่ถ้า ตอนหิวหิวอ่ะ กินกับข้าวไม่อร่อยก็คือไม่อร่อยนะถูกไหม อันนี้กินกับข้าว อร่อยทุกอย่าง แซ่บบ้าเธอ แซ่บบ้า
ครับ
นี่แห้งละ
อยู่บ้านทำไมกินกับแซ่บบนอะไร
ปลากิโกมือบ้านมันเหนียวใช่ไหม วันนี้มีผักหอมเปรย์ใส่ด้วยนะ
ฉันกินได้หมดแล้วแหละเหนียวฉันก็กินได้
เพราะเธอแค่วดีใช่ไหม
ทำให้คนไม่เรื่องมาก
ครับ ของร้าน8 โมงพี่น้องอัน มันเช้าเนาะก็เลยบอกว่า ตื่น7 โมงแล้วทำกับข้าวกินไม่ทันหรอกก็เลยคิดว่า บ่ายโมงเดี๋ยวก็พักแล้ว กลับไม่ให้กับข้าวกิน ไปทำงานอีกทีก็คือ4 โมงเย็น เบรก3 ชั่วโมง <coughs> หลังจาก4 โมงแรกไปแล้วกัน ในใบก็คือ4 ทุ่มครึ่งใช่เลิกงาน เป็นไงล่ะรอบแรก หมูอ้วนเจอชั่วโมงครึ่งรอบแรก 90 minute รอบสอง1 ชั่วโมงอะ วันละ3รอบ รอบละตั้งครึ่งชั่วโมง
ไม่เป็นไร ชั่วโมงเยอะ ไม่ซีเรียส สีอยู่บริเวณบราคาคอม เดือนหน้า
เดือนหน้าว่ากันไหม
เดือนหน้าฉันจะเอาขาคอมได้เยอะ
หมูอ้วนบอกว่าเดือนหน้าจะเอาข้าวคอมเยอะๆจะนวดเยอะ
บ่มีลูกค้าฉันจะโบกหน้าทางไปเลย
ๆหือไม่ใช่ป่าตองนะ ไม่ใช่ภูเก็ตนะจะได้เรียกลูกค้าหน้าร้าน ถ้าข้าวไม่อิ่มก็หุงใหม่ก็ได้นะ หุงแล้วกินอีก นี่จะน่าแซ่บๆพี่น้องเอ๋ย ส้มตำก็นัว ต้มไก่ก็นัวนะ
อืม อืม
เหมือนข้าวเบิดดิ แค่นี้ยังไม่อิ่มนะพี่น้อง <coughs> ยังไม่อิ่มนะแต่ว่า เราอาจจะลากันตรงนี้ก่อนแล้วก็พอกินล้างไม่อีกเทียหนึ่งหาอันหยันกระดูกก่อนพี่น้อง <laughs> เอาล่าอัน FC ก่อนเร็วเร็ว
แค่ขอ
บัง ลองป้ายไปเนี่ยกินน้ำยังก็ได้ มันมีป้ายมันติดก็สิทธิ์เปล่าวะ เอามื่อนี้อันกราบขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกไกลทุกแค่ทุกคอมเมนต์ด้วยพี่น้องเด้อคอมเมนต์อันเขามากกับคอยบางที่คอยกลับไปตอบด้วยพี่น้องบางทีก็ไม่มีเวลาตอบทำงานเนาะพี่น้องเนาะเอา อันซอย คอยสองคนเป็นกำลังใจให้ในเด้อเพราะว่า เพื่อจะได้เงิน สักเล็กน้อยจากเพจบ้าง <laughs> มื่อนี้ไปแล้วครับพี่น้องโชคดีครับพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ